นะ เลยนะตรงฟ้าโมตรงดินพุทธตรงสินทางตรงสมุทรยาทรงอากาศพุทธังแก้วข้าธรรมังแก้วข้าศัตรูภัยพานให้วินาศเลือกเอาจะเอาแบบกล้วยสุกกล้วยอะไรก็รวดเร็วทันใจเอาไปข้างในนะครับ นะไหว้องค์พระโพธิสัตว์นะเจ้าแม่กวนอิมขอพรขอบารมีท่านนะครับไหว้เทพท่านกวนอูนะครับจะได้ทำอะไรก็จะได้มีแต่ชัยชนะ นะครับสิ่งใดที่มาเบียดเบียน
มาปิดทองค่ะพี่น้องค่ะ
ใครอยากจะรวยอยากจะถูกหวยแวะไหว้นะไม่งั้นแล้วก็แล้วแต่นะโยม <laughs> โชคดีนะครับหลายๆสิ่งหลายอย่าง หยอกเย้ากันนะแต่ว่าหลายคนนะก็ มีความศรัทธา เราก็ไหว้นะ ที่ไหนไหนดีอย่างนั้นแหละแต่อยู่ขึ้นอยู่กับความเลื่อมใสความศรัทธาถ้าเรามันไม่ศรัทธาอะไรอะไรมันก็นะมันก็
ขอโชคขอลาภปู่ศรี
เอาคิดว่าเราอยากจะไหว้เราอยากจะมากราบแต่ตรงนี้มันจะได้เกิดนะเกิดสิ่งที่ดีกับตัวบูชาขอพรไหว้พระแก้วพระการ นะพ่อปู่แม่ย่าปู่ศรีสุโธแม่ย่าปทุมมาเอาตัวธูปเทียนตรงนี้เอาไปจุดธูปปักเทียนนี่นะที่นี่โยมยกนี้ไปไหว้ มาทางนี้ก่อนเร็วนะจะได้มีโชคนะ เอาไปกล่าวชื่อกล่าวนามเรานะปักธูปนี่ธูป7 ดอกแล้วแต่ทำบุญนะ นี่แล้วแต่ศรัทธาครับยกออกไปนะแล้วแต่ธรรมะ5 บาท 10 บาทเอาไปไหว้ข้างในนะไหว้พญานาคเป็นต้น เอาไป พระราหูด้านโน้นพระราหูเนี่ยที่นิยมกันนะครับ ใครจะถ่ายมีเฟซบุ๊กจะถ่ายรูปลงไปในบัญชีจ้าก็ได้นะเดี๋ยวจะ อย่างที่คนเขา ได้ถ่ายรูปพระราหู ถวายก่อนแล้วก็ถ่ายรูปนะ ไหว้ซะก่อนถวายไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวใคร มีกล้องโทรศัพท์ก็ถ่ายรูปได้ นะเอาไปลงในโซเชียลเจ๊อิมวัดสว่างอารมณ์นะในเฟซบุ๊กของเรานะครับมีภาพเราเอามาไหว้พระราหู ขึ้นที่รูปของใครเฟซของใครรวยรวยรวยโชคดีโชคดีนะครับทำอะไรก็นะครับเป็นสิริมงคลญาติโยมเองไปไหว้ก่อนได้นะตรงนี้เป็นจุดแรก
ขอโชคขอลาภลูกแก้วมรกตลูกแก้วพญานาคค่ะพี่น้องค่ะ
นะ เป็นจุดแรกของการที่จะมาไหว้พระกันเข้าก่อนจะเข้าไปไหว้ข้างในก็ไหว้ตรงนี้ก่อน
พระเจ้ามาขอ โชคขอลาภพระเจ้ามาขอตัวเลขอยู่ในลูกแก้วเนี่ย
แล้วแต่ทำบุญนะโยมโชค
เพิ่นได้ 30 ล้านนะพี่น้องเด้อ
ยกมานะไหว้ราหูมาวางตรงหน้า ให้ตรงของเรานะ ถาดหนึ่งไหว้รวมกันได้เอาวางตรงนู้นก่อนแล้วก็เดี๋ยวก็ หาที่วางก่อน วางข้างล่างก่อนโยมเดี๋ยวค่อยไปไว้ข้างบน มาไหว้พระราหูนะครับ ทำแล้วทำให้ครบนะครับไหนๆมาแล้วไปไหว้ที่อื่นบางที่นะไป นะไหว้ราหูชุด200 300นะ สว่างอารมณ์ก็มาตรฐานเดียวแล้ว100ตลอดนะ กี่ปีแล้วไม่รู้ร้อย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 อยู่อย่างเงี้ยนะครับโยมทำอย่างเงี้ยหลวงพ่อก็ไม่ได้ไปปรารถนาอะไรหรอกครับส่วนหนึ่งของที่เอามาไหว้เป็นของดำก็ซื้อออกมา วัดไม่ได้ทำเองไม่มีนะต้องซื้อเข้ามา เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าการทำบุญ100เกี่ยวกับการทำบุญ นะให้กับทางวัด โยมก็เอาของไปแลกเปลี่ยนไป นะ เอาไปข้าวธูปทองเอานะครับเดี๋ยวเวลาไหว้เสร็จแล้วโยมก็ยกถาดไปยืนตรงหน้าราหูนะแล้วก็ใครมีกล้องก็เอามานะครับเอามาถ่ายเป็นภาพแล้ว นะครับแล้วก็ เป็นภาพนิ่งแล้วก็เอาไปลงในโซเชียลของเรานะครับ Facebook เช็คอินวัดสว่าง